อ่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่
ะ วันนี้น้องหนิงมานะ
อ่าวันนี้น้องหนิงมานะ
น้องเด้อลูกลูกเต้ามาหาก็เลยจะมากินพันกระปุ่นเนาะค่ะ
กี่เขาก็พูดอีกแล้วอย่างนี้บอก
จ้ะมาเด้อพี่น้องลูกหลาน FC ทั้งหลาย
เข้าไปตีป้อมฝั่งนู้นเลย
ไปสู่สู่คน อันนี้อันนี้ผัดหมูนะคะพี่น้องใส่มะเขือเทศ
หัวหมูพัดหมู อันนี้ก็
ใช
อันนี้ก็
นี่กาอัน
่
ผัดหมูให้น้ำจิ้มนะคะผักผักของแม่มอนกินกับ
นี้น้ำจิ้มนี่กาบอกว่าแซ่บ
อันนี้ก็คืออะไรนะ
ผักชีผักบัวผัก
แม่หันมาทางหนูหน่อย
หอม
ๆกินก่อน
กาดแล้วก็
ชิมก่อนเดินคำแรก
ใบอะไรยังกันเนี่ยอันนี้ลืมไปแล้ว
ไอ้ผักไอ้ไอ้บัวละพา
บัวละพาเออ นั่นแหละแล้วพัก
ผักอีเลิศบ้านเฮา
พักอีเลิศอันนี้ไม่ว่าเออพักอีเลิศอยู่ทางนี้ใบชะพูนะคะ
บ้านที่นี่ก็ชมพู
พี่น้อง
อ้าว ไม่เห็นหนู
ชิมก่อนคำแรก
อันนี้
เลย
อ่าอ่าอ่าเห็นแล้ว
ชิมก่อน
ไอ้ไอ้เฮ้ยมันมีอันหนึ่งค่ะ
อันนี้กระปุ้นน้องเอนะคะนี่ดิ
โทรศัพท์ค่ะ
เออปุ้นน้องเอค่ะปุ้นน้องเอมาแล้วนี่
อืม อะไร
เหนียวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโบเมนว่าโบเมนสาบดีมากเลยแมงมอนชอบ เออบางแก้วนี่ก็สิล่างเป็นช่องน้ำสามน้ำแล้วพี่น้อง
อืมหอม ชอบเหมือนกัน
อันสำหรับของน้องเอเนี่ยแมงมอนก็จะล่างน้ำเดียวพี่น้องกินได้ติดใจเลยนะพี่น้องเนาะอย่าคืออันอย่าคือน้ำกินแบบว่าเฮาซื้อแบบเขาเจ้าอันขั้นสดๆเนี่ยถ้าพี่น้องบ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะถ้าลองเบิ่ง
ค่ะ
ซื้อมาลองเบิ่งมันสิแม่นคือแมงมอนว่าบ่แม่นแมงมอนว่าอันนั้นดอกซื้อมาลองจักห่อเบิ่งพี่น้องกินกินลองเบิ่งว่าแมงมอนเว้าอันอันแม่นบ่นี่เออ
กินก่อนเนอะ
มากินลองเบิ่งนี่เลยพี่น้องมีหลายสี
นี่ มีสีเขียว
หลายสีมีสีเขียวแล้วก็สีอันหยังนี่สี
สีชมพู
ม่วง
ม่วง สีม่วงมามาพี่น้อง
สีม่วงกับสี
มา
มา
เขียว
FC เก่า
มามา
FC ใหม่มากินกับแม่มอนน้องกาด้วยค่ะ
ตักเลยนะ
อ่าตักเลยค่ะใส่น้ำมันก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่
แล้ว
เอาจานเอามาให้ลุงแยกนี่หว่า
อืม
ไปเอามาใหม่ปะ
ไปเลยกินใส่นี่พักเลย
อืม
มาพี่น้องมากินกันเลยนะคะ
มันทำยังไงอ่ะ กินยังไงปะ
กินยังไงก็กิน
นี่เอาบริเละนี่มันเนี่ย
นี่เอาตัวนี้เอาแม่ตัดมาเป็นชิ้นแล้วอันนั้นมัน
ตัวไหนอ่ะ ตัวไหนนี่
นี่นี่เออ นี่แหละเป็นชิ้นแล้วมันก็สิเฮ็ดเป็นละเอียดละเอียดพี่น้องมันก็เอาตั้งใจตัดอันนี้ค่ะเพราะว่าเด็กน้อยก็จะกินบ่ได้เนาะอันสิมันงามแล้วมันก็จะเอาอันนี้ไป
มา มาเร็วมา ค่ะ พอแล้วค่ะเลมอน
จะคืออันกับอันน้ำจีนสดๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยจะคือน้ำจีนที่เฮาหากับคั่นแล้วเนี่ย
เยอะกว่า
ดีดีพี่น้องซื้อมากินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยปุ่นน้องเอมาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวก่อน อันนี้ทำไมไม่มี
สั่งได้เลยจ้าพี่น้อง
ใส่มึงไหมที่เอานี่ห่อบ้างเอามาดูน้ำเนาะ
วันนี้หยุดโรงเรียนใช่ไหม
ห่อหมูจะคำ
อืมวันนี้หยุดโรงเรียนไปใส่น้ำนี่ให้เด็กน้อยกินพี่น้อง
อ๋ออื่น
น้ำอะไรอ่ะ
เขาก็จะอันกินบ่เป็นเนาะ
น้ำอะไรอ่ะ
เอาใส่อันนี้น้ำมันนี่ดิเอา
น้ำอะไรอ่ะคนในปากเอ้า
โอ้ยใส่มันเยอะเกินนี้อ่ะ
เยอะดอกมามาพี่น้องกินกันพี่น้องเอาไปโทรศัพท์มาให้บ่
คนคั่วกัน
ฮะ
ทำไมเอาโทรศัพท์มาทำไม
สีไม่น่า
จ้า
จ้า
กิน สีน่ากินมากเลยค่ะ
อืมสุกไม่ได้ ลองกินก่อน
แม่บอกให้หนู
นี่เด้เฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เอาแบบนี้
ขอบ้างดิแม่
ค่ะ
มาค่ะ
แบบนี้แล้วก็เอาเนื้อใส่
ขอหน่อยค่ะแม่
จ้าพี่น้องนี่เด้เป็นแบบนี้แหละ
เอ๊ะ ลูกยักษ์กว่าจะมาได้
นี่เด้เอาเนื้อใส่แบบนี้โอเคค่ะนี่เด้พี่น้องเฮ็ดแบบนี้
อืม ลูกเคยยายมอน
โอ๊ย
พันแบบนี้ก็ได้เนาะเอาแผ่นอันนี้
แกไปเอาจานไปไปเอาจานให้ลุงแจ็คหน่อยไปจ้ะเอาจานกับช้อน
แผ่นเหนียวอันนี้ ดูดิ พันแบบนี้ก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ดูดิ
อืม
ดูดิเฮ็ดแบบนี้อืม
น้ำ อืม
ออกมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เอาเปล่าน้ำอะ ไม่กินเนี่ย
ไอที่มาหน่อยไหมจะคลุกกับน้ำมา
ไม่กินใส่แผ่นเนี่ย
อืมอืม
หมกเลย
นี่แม่เอาเห็ด
หมกเลยเหรอ
มันบติดบ่จัง
อืมวิกว่าจะฮอด
อันนี้จานหนู เดี๋ยวจานแกฉันไม่เห็นมีจาน
ตักกินเลยนะ
เอาแม่ทำทำเหมือนไม่แก
ทำแบบไหน
ใส่น้ำมันเลยแล้วก็ราดน้ำจิ้มเอ้ยไม่ใส่ผักขอไม่ใส่ผัก
น้องก้าเพิ่นสิกินแบบนี้พี่น้อง
เอาเบอร์ เอาเบอร์
น้องก้า
เอาบอล
ต้นกล้าใช่ไหมไปโรงงานเหมือนกันเหรอ
จานมาลอง
เอาแม่เอาน้ำไปหมดเลยเนาะ
ให้ลุงแจ๊กยังจานอะ
เวลาใส่ให้แล้วก็บอกว่าเออน้ำน้ำมัน
ค่ะ จานลุงแจ๊กยัง
ไม่อยากให้
โอ้ย
มันย้อย
กินโตเกียวในกา
เอา หืม
พี่น้องแซ่บๆลูกเต้ามาก็กินน้ำกันนั่นก็ม่วนเนาะพี่น้องถ้าลูกบ่มามื้อนี้วันเสาร์พี่น้องก็เลยอันนี้นะหลานสองคนหลานน้อยสองคนนอนอยู่พู้นี่เปหนึ่งนี่เปหนึ่งพี่น้อง
บอกมันนะเอาจานมาให้พี่ เอาเอา
นอนคนละเป
จะมาเฮีย
หลานสองคนนะสองคนนี่ก็จะมากินนี่ กินดีๆเถอะลูกวันนี้ก็น้องหนิงก็มาพี่น้องนี่อันช่องน้องหนิงอะแม่มอนน้องหนิงยังไม่ได้ลงเลยพี่น้องลงได้หลายมือเลย <laughs> ไม่ได้เป็นเดือนบ่ค่อยได้ลง
งอยเลย
อืมเดี๋ยวก็จะลงใหม่เดี๋ยวจะตัดผมให้อันนี้
ไม่เอาไม่เอา
ตัดข้างหน้าหน่อยนึง
ไม่ตัดไม่ตัดหน้าม้าตัดหน้าม้า
ตัดทำไม
ตัดให้ตัดแต่หน้าม้าบอกหน้าม้ามันยาวแล้วน่ะ
เออมันยาวแล้วมัน
อืม
ตัดหน้าม้าเอา
จิ้ม จิ้มมันจิ้ม
ข้างหลังไม่เอานะ
อืมอืม
จะเก็บไว้ให้ยาวเลย
อืม อืมตัด
พี่มอตัดทำไมไม่รู้เนี่ย
ตัดตัดตัดแต่ข้างหน้า
เพิ่นบ่มักเลยพี่น้องเพิ่นบ่มักอันตัดผมสั้นน้อยเพิ่น
ตัดแต่หน้าม้าค่ะ
แม่เขาเลยแม่เขาตะกี้ผมยาวสิเว้าบ่ไปดินเพื่อนหมู่อยู่รักเสหกเขาเจ้าตัดผมให้ไปดินอยู่รักเสหกอยู่บ้านแม่หมอน มาแต่ว่าแม่ใส่บริษัทขี้แตกเหี่ยวเหียแม่ตี
อร่อยค่ะ อันนี้อร่อย
จักเป็นหยังแม่หมอนบ่มักเลยเด็กน้อยผมสั้นมันมักผมยาวๆแล้วก็หวีลง
มันเละอะ
เออทักเปียทักหยังมากๆมักแต่งตัวให้ลูกก็ให้บ่ให้เว้า เสื้อผงเสื้อผ้าแม่มอนคือว่าแล้วมีลูกคนเดียวเนาะแต่งตัวจับแต่งตัวบ่ให้เว้าซ้ำตุ๊กตาลูกตะกี้แม่มอนมักมักหยังมักแบบว่าอันอันน้อยผู้หญิงเดี๋ยวเด็กน้อยผู้หญิงผมยาวๆแล้วเขาตัดผมตัดหยังอันงามๆให้ทั้งหน้าแต่งตัวใส่เสื้อผงเสื้อผ้างามคักพี่น้อง
เนี่ยเล็กๆเนี่ย
อืม
เอากินก่อน
อืม
มีน้องอยู่สองคน
น้ำ
เขาเสร็จยังใส่นี่
พี่น้องอืม
ไม่ทำอะไรอ่ะ มีแผ่นสองแผ่นเหรอ
อืมจุ่มน้ำรอดอือฮึพี่น้องดู
เอาอีกแม่ เอาอีก
นี่มุนมุนๆเลย
เอาอะไร
เอานี่
เอาอะไรอ่ะ
เอานั่นอีกนั่นอ่ะจริงอ่ะ กับอันนี้อร่อยอืมโหแม่ชุบน้ำมาด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวชุบน้ำของมันชุบน้ำทำไงเอาลงไปข้างล่างสิคะ
ลงข้างล่างมันก็เลยชุบน้ำ
อืม
เห็ดแบบนี้แค่น
ใส่ผักนี่วะ
โอเคในกลับไหมคะ
พี่น้อง แบบนี้ก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะอะไรแบบนี้
โตเกียวโตเกียวในกล่องไหมคะ
เสียงโอลิฟ
อร่อยไหมคะ
เสียงโอลิฟ เสียงโอลิฟ
มีรสเนยนำด้วยนะคะ
ลาลา
มีมีรสอะไรนะเหรออะไรนะ
ลาอะไรล่ะ
โอลิฟเหรอหนิง
ใช่โอลิฟ ดูมาแล้วอ๋ออ๋อแม่ไม่ได้ดู
โตเกียวในกล่องไหมคะ
เส้นบ่อน้อยบ่อใหญ่พอดีพอดีของเอพี่น้องเอ้ยผักอะไรเหรอบ่สาบบ่หยังเดียวคือกัน
ก็ทำ ทำเสร็จ
ข้าวปุ้นสดๆแบบเฮาหากะคั้นคัก
เดียว ใส่น้ำนิดเดียว ใส่น้ำนิดนึงเนาะแม่
เอาใส่ใส่
อืม
เคี้ยวให้เปล่า
ฮะ
อืม
ไม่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 โหทำไมมันหนืดอย่างเงี้ยโตเกียวของหนูพังไปแล้วหนึ่ง
เคี้ยวให้ไหม ไม่รอเคี้ยวให้ เพลงที่มันพูดนะเฮ้ยมันพูดกันลูกตัวเองอ่ะทำไมเราคุณพูดเดี๋ยว
อืมใช่เหรอ
ไม่ใช่เขาบอกเอาทำไมก็พูดแค่นี้คืออะไร
อืม
พูดแบบนั้นอ่ะเขาซื้อกันเองนะ
ใช่
มันมันจะโกรธก็โกรธพูดกับคุณพูดมันก็ลูกคุณไงเหมือนคุณพูดอย่างเงี้ยคุณพูดอย่างนี้นะพูดกับเป็นลูกตัวเองนะคะเนี่ยเอาพูดออกคลิปอยู่พูดออกคลิป
มันไม่กดหรอก เป็นไรอ่ะ
เอาก็พูดแล้วก็ซื้อแบบอะไรเนี่ยเคยกับลูกอันนี้อันเดียวกัน
อย่าไปกวนน้องไอ้หญิงเมื่อคืนก็กวนน้อง
แม่แม่แม่น้องกลับไป
นะ
น้ำจิ้มสองอันนี่บ่คือกันนะ
น้องน้องตื่น
เออ อันนี้อยาก
อันนี้เข้มอันนี้เข้มไปหน่อยแต่อร่อย
เค็มไปหน่อย อันนี้พอดี
แต่อร่อยบ่เปรี้ยวอันนี้มักตัวนี้น้ำจิ้มไม่ต้องเปรี้ยวๆที่เราเนาะแต่แม่มันบ่มักเปรี้ยวนะตำหอกมะม่วงคือกันบ่มัก
เขาก็ว่าอยู่ได้ที่
แล้ว
อันนั้นสมอันนี้มันสม
ดีทำดี
หญิงทำดี
เอาพอ
ๆอืม
กินได้อยู่ไหม
หมอกล้องเลยกินแต่หมอกล้องเอาไปถ่ายแล้ว
ค่ะอืม เป็นปาก
กินพันข้าวปุ้นนี่ต้องซบดีพี่น้อง <laughs> ซบนุ่มดีเห็นว่าคือแม่มอนกินนุ่มคักอืมคำว่านุ่มดีมันจะออก อือหือนะข้าวปุ้นต้องคับในพี่น้องมันจังแซ่บพักอันนั้นพักอันนี้มาร่วมกันอืมแซ่บนี่มันก็ยาวเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์รับที่นี่กับแม่มอนไว้ที่นี่กับพี่น้องจะพอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แม่หมอนแล้วกันด้วยนะครับ ครับ บ๊ายบาย.